ผมบอกได้เลยว่าในช่วงเดือนเศษๆที่ผ่านมาหลังจากการเลือกตั้งเดือนพฤษภาจนถึงวันนี้ ท่านต้องมานั่งลุ้นไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นนายกเนี่ย แปลว่าท่านยังไม่เข้าใจกระบวนการของการเมืองไทยนะว่ากลไกมันทำงานอย่างไร อันนี้เป็นการพูดหลังเกมนะมันดูเหมือนง่ายเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรมันค่อนข้างเซนซิทีฟผมเชื่อว่ามันมีหนทางอยู่ที่จะนำไปสู่สิ่งที่เขาดีลกันไว้
อืม
แต่พอผลมันออกมาแล้วมันเป็นไปอย่างที่คิดไว้เนี่ยมันสามารถพูดได้ ชื่อที่ปรากฏณตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดไว้อยู่แล้ว เศรษฐา ดอลลาร์บาทสามสิบเอ็ด SET all time high เกิดขึ้นในปีนี้
อืม ขอถามปัจจัยประเด็นวันนี้ก่อนแล้วกันค่ะ SET Index บวกได้แต่เรียกว่าทรงๆแล้วกันวันนี้คุณณัฏฐะมีทั้งบวกและลบในวันเดียวกันรวมไปถึงข่าวที่เรารู้แล้วว่าตอนนี้คุณพิธาก็ไม่ได้ไปต่อในรอบที่สองนะคะสำหรับการเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยตอนนี้เป็นยังไงรวมไปถึงเปรียบเทียบไทยกับ
ครับ ครับ
อี เอ็ม โดยรอบเป็นยังไงบ้างคะคุณณัฏฐะ
ครับ มุมมองตลาดหุ้นไทยนะวันนี้เอาการเมืองเลยปกติผมไม่ค่อยพูดเรื่องการเมือง
ไป
นะก่อนพูดเรื่องการเมืองก็ต้องพูดคำเตือนเหมือนห้ามดื่มเกินวันละสองขวด นะเอ่อความเห็นส่วนตัวไม่ใช่คำแนะนำโปรดโปรดสังเอ่อศึกษาข้อมูลแต่ละกองทุนก่อนตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
ก่อนพูดเรื่องการเมืองก็ต้องบอกว่าผมไม่มีสีไม่มีสีไม่มีข้างเป็นกลาง วิเคราะห์ตามความรู้ความเข้าใจเท่าที่มีไม่มี insight เอา public information นี่แหละแต่ว่าใส่มุมมองเข้าไปเน้นตรรกะเหตุผลแล้วกันนะครับ นะก่อนที่จะถึงมุมมองหุ้นไทยเนี่ยหลายคนที่อยู่บนเพจผมคงได้เห็นละผมมีสามวลีนะที่เกี่ยวกับนายกนะครับดอลลาร์บาทแล้วก็เซ็ตนะว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้พูดตอนท้ายนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเอาเรื่องการเมืองก่อนเลย
อืม
เรื่องการเมืองเนี่ยการเลือกตั้งนะการเลือกตั้งที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเหตุการณ์มันดำเนินมาจนถึงอย่างที่ทราบกันอยู่เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าในช่วงเดือนเศษๆที่ผ่านมาหลังจากการเลือกตั้งเดือนพฤษภาจนถึงวันนี้ ถ้าเกิดว่าท่าน ยังต้องมานั่งลุ้นไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นนายกเนี่ยนั่งลุ้นกันทุกรอบทุกรอบเนี่ย แปลว่าท่านยังไม่เข้าใจกระบวนการของการเมืองไทย นะว่ากลไกมันทำงานอย่างไร ผมบอกได้อันนี้เป็นการพูดหลังเกมนะมันดูเหมือนง่ายใครที่
อืม
ฟังฟังกันมาเนี่ยผมจะไม่ค่อยเอ่ยถึงแบบเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรมันค่อนข้างเซนซิทีฟ นะมันค่อนข้างอ่อนไหวนะแต่พอผลมันออกมาแล้วมันเป็นไปอย่างที่คิดไว้เนี่ยมันสามารถพูดได้ ผมจะบอกว่าไม่ใช่แค่รอบนี้สำหรับการเลือกตั้งที่ที่ผมไม่ไม่ไม่เดา แล้วก็ไม่ต้องลุ้นเลยว่าใครจะเป็นนายกนะการเลือกตั้งครั้งที่แล้วอ่ะ การเลือกตั้งครั้งก่อนอ่ะ
อืม
ผมก็ไม่ได้เดาตั้งรัฐบาลกันตั้งนานใช่ไหม ผมไม่ได้เดาว่าใครเป็นนายกมันมันควรจะบอกได้นะมันควรจะคาดการได้ค่อนข้างจะแน่ใจพอสมควรนะว่าใครเป็นนายกพูดถึงการเลือกตั้งคราวที่แล้วนะ ผมก็คิดว่ายังไงก็ต้องลุงไม่งั้น ไม่งั้นเขาจะให้เลือกตั้งทำไมถูกไหมด้วยเงื่อนไขตอนนั้นน่ะให้เลือกตั้งก็แปลว่าเขากลับมาแน่ถูกไหม
อืม
การเลือกตั้งครั้งนี้เราได้รู้ว่ามี การไปจับอะไรกันมาก่อนถูกไหมครับแล้วก็เงื่อนไข มีใครจะกลับมามีอะไรต่ออะไรอย่างเนี้ยด้วยบริบทนะตอนนี้เราวิเคราะห์ได้ไม่ยากว่าตอนที่เห็นผลเลือกตั้งมานะที่พรรคก้าวไกลได้ได้คะแนนเยอะที่สุดเนี่ยผมเองก็ไม่ได้คิดนะว่าเอ้ย ทางคุณพิธาต้องเป็นนายกแน่นอนไม่ใช่เลยผมเตือนตลอดว่า เออคุณอย่ามั่นใจนะครับว่าใครเป็นนายกมันยังมีความไม่แน่นอนสูงเลยผมใช้คำว่าปัจจัยไบนารีจำได้ไหม คุณเอานโยบายของก้าวไกลมากลางหนึ่ง สอง สาม สี่บวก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 กันเนี่ยผมบอกว่าบวกกันเสร็จคุณต้องคุมด้วยวงเล็บ คูณด้วยศูนย์หรือหนึ่งนะคูณด้วยศูนย์หรือหนึ่งคือ
อืม เกิดหรือไม่เกิดก็ได้
ได้มา นี้หรือไม่ได้ทำถูกไหม
อืม
ถ้าคูณด้วยศูนย์ทุกอย่างจบ คุณมานั่งคุณมานั่งแบบวิเคราะห์นโยบายเก็บภาษีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเรามาตัดสินใจลงทุนเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ ว่ามีปัจจัยไบนารีอยู่ซึ่งความจริงแล้วผมเชื่อว่าเอ่อมันมีหนทางอยู่ที่จะ นำไปสู่สิ่งที่เขาดีลกันไว้ นะแล้วก็ชื่อที่ปรากฏณตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ด้วยความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจนะแต่ว่าต้องบอกว่า ย้ำอีกครั้งว่าถ้าเกิดคุณลุ้นลุ้นนายกลุ้นมากๆเลยว่าจะได้ไม่ได้อย่างเงี้ยแปลว่าคุณยังไม่เข้าใจกลไก ของระบบที่มันทำงานนะโดยเฉพาะในการเลือกตั้งสองครั้งล่าสุดเนี่ยมันไม่ต้องลุ้นนะครับแล้วแล้วคงจะเห็นแล้วเนาะ ผมจะบอกว่า ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นเรียกว่าการปลอบใจหรือการอะไรก็ได้ ในทั้งหมดที่ องค์คาพยพที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ถือว่าวินนะเน็ตเน็ตแล้วเนี่ย หรือว่าได้กำไรนะได้อะไรมากกว่าที่คาดไว้ก่อนเลือกตั้งเนี่ยผมว่ากลายเป็นพลพรรคสีส้มมากกว่าอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้เชียร์ไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าเขามาเขาได้ผลลัพธ์อะไรที่มันมากกว่าที่คาดไว้การเป็นรัฐบาลเป็นนายกอะไรเนี่ย
ยาก
ถ้าคุณดูภาพจริงๆเนี่ยมันเหมือน มันเหมือนเป็นประตูที่เปิดไว้ใช่ไหมใช่ไหมให้คุณลุ้นกันน่ะแต่ผมมองอยู่แล้วว่าประตูมันมีอยู่สองชั้นประตูชั้นแรกมันเหมือนจะเปิดแต่ประตูชั้นในเนี่ยมันปิดตายถ้าคุณมองไม่ออกแปลว่าคุณยังไม่รู้กลไก
อืม
นะประตูชั้นในปิดตายทำไมผมผมยังมองออกแล้วทำไม
อืม
ตัวของเขาเองจะไม่มองออกถูกไหมแต่ว่าสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันคล้ายๆกับว่า เอ่อคุณเดินเดินชนเอ่ออยู่เข้าไปในเขาวงกตให้ดูอ่ะสีก้าวไกลทำนะ เข้าไปในเขาวงกตให้ดูแล้วเขาก็ วิ่งชนกำแพงให้ดูทีละด้าน ว่านี่ไงกำแพงเนี่ยตันถูกไหม นั่นก็ตันนี่ก็ตันทางนี้ก็ตันทำจนครบแล้วก็คือมันตัน นะแล้วก็คนจะได้เรียนรู้ร่วมกันสิ่งที่ มีการสร้างความตระหนักรู้กันมานานว่าไอ้กลไกการเมืองจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพูดกันมาเป็นปีๆเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากับช่วงเดือนเศษๆที่ผ่านมาที่คุณได้เห็นกระบวนการคนที่ไม่เคยติดตามการเมืองได้มาติดตามนะแล้วก็เรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรงด้วยการมีอารมณ์ร่วม ผมเชื่อว่าเป็นประสบการณ์ที่จะฝังอยู่ใน ใจของคนไปอีกนานนะเป็นเจเนอเรชันเลยแล้วก็มีผลอย่างมากจากตรงนี้ผมบอกเลยว่า มันเป็นการที่คล้ายๆพัฒนาการของประเทศต่างๆในโลกอะที่แยกซ้ายขวาชัดเจน
อืม
มีความแตกกันเลยนะไม่ใช่แค่ร้าวอะแตกกันเป็นด้วยความคิดนะไม่ได้รุนแรงอะไรแต่ด้วยความคิดเนี่ยแล้วก็จูนกันไม่ติดแล้วแต่ว่าจะจะบอกชัดเจนว่าคุณเป็นซ้ายคุณเป็นขวาอะไรอย่างเนี้ยในแต่ละเรื่อง นะมันจะเป็นสังคมแบบนั้นนะจะคนจะมีระยะห่างกันมากขึ้นแต่มันไม่จำเป็นที่จะต้องรุนแรงนะ
อืม
อาจจะมีความชัดเจนแล้วก็ สร้างความเปลี่ยนแปลงในระยะยาวนะครับเรียกว่าคุณต้องรู้อยู่แล้วว่า เรื่องของนายกเรื่องของรัฐบาลเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นนะแต่ว่าระยะยาวจะเป็นอย่างนี้แล้วก็คนที่ได้รับอะไรที่มันเป็นแบบ net positive อะได้รับผลลัพธ์เกินคาดจากการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็คือฝั่งสีส้มนั่นแหละ การตระหนักรู้ที่พยายามทำกันมานานเนี่ยมันเกิดผลมากในช่วงเดือนเศษๆที่ผ่านมาทำให้คนตระหนักรู้กันมากขึ้นแล้วก็จะมีผลในระยะยาวแต่ในระยะสั้น ต้องเคลียร์อีกประเด็นหนึ่งก็คือหน้าตารัฐบาลอันนี้ตอนนี้คนคงจะเข้าใจกันแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างที่ดีลกันไว้ นะแล้วก็มันเป็นผลดีต่อตลาดทุนไหมเป็นผลดีต่อตลาดทุน นะเป็นผลดีต่อตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับอีกประเด็นที่คุณจะกังวลก็คือจะมีม็อบหรือเปล่ามีการชุมนุมใช่ไหมใช่ไหมมันจะรุนแรงหรือเปล่าการแสดงออกเนี่ยมีแต่ว่าคุณต้องแยกแยะระหว่างการแสดงออกกับการจัดม็อบที่เป็น organized mob นะที่มีวัตถุประสงค์อันนี้เนี่ยการจัดม็อบตรงนี้ไม่มีวัตถุประสงค์เป็นการแสดงออก
อ๋อ
นะครับเพราะว่า ม็อบที่เป็นโชว์เคสเนี่ยที่วิ่งชนกำแพงให้ดูเนี่ยว่ามันตันเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงโควิดไปแล้วนะและเอาและจากประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยถูกจะถูกนำมาใช้ในการ ต่อสู้อะไรเนี่ยของฝ่ายที่เขาเขาจะเดินต่อไปนะแต่ว่า ลองนึกดูดีๆว่าการจัดม็อบอะไรตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีรุนแรงหรืออะไรมันไม่เกิดผลอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นผมฟันไปเลยนะ นักวิเคราะห์หลายรายจะบอกเป็น scenario ว่าเออถ้าไม่มีม็อบไม่มีอะไรแล้วได้หน้าตารัฐบาลประมาณนี้หุ้นไทยจะไปเลย all time high แต่ผมไม่ได้ใช้คำว่าถ้า ผมจะฟันไปเลยว่าเออไม่ไม่ make sense ที่จะมีม็อบรุนแรงตรงนี้นะไม่มี
อืม
บอกเลยว่าไม่มีความรุนแรงจะมีการแสดงออกเท่านั้นเองแต่ว่าไม่ต้องกลัวแปลว่าอะไร มาถึง bottom line ของผู้ลงทุนนะครับก็คือ อ่าอันนี้นะผมขอด้วยคำคล้องจองผมจำเป็นที่จะต้องเอ่ยนามและเอ่ยนามตรงนี้คงไม่ได้กระทบความรู้สึกอะไรเพราะท่านคงจะพอจะพอจะพอจะเดากันได้แล้วผมก็เขียนลงไปในเพจแล้วด้วยนะครับนายกเศรษฐา ดอลลาร์บาทสามสิบเอ็ด SET all time high นะเกิดขึ้นในปีนี้
อืม
ก็เป็นการคาดเดาไม่มีสีไม่มีข้างนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยเงื่อนไขความรู้เท่าที่มีนะก็ก็น่าจะเป็นอย่างนี้ลองดูแล้วกันว่า จะเดินไปต่ออย่างไรนะครับ อ่ะ
งั้นขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ
จบ
คุณณัฐคะ
ครับ
ถ้าเราพูดว่าการจัดม็อบไม่น่ารุนแรง น่าจะเป็นแค่เพียงการแสดงออก ถ้ามุมมองของฝั่งของต่างชาติที่มองเข้ามาต้องยอมรับว่าการมีม็อบ การจัดตั้งอะไรที่มันเกิดความขัดแย้งขึ้นมาค่ะ นักลงทุนหรือว่าต่างชาติเองมักจะยังไม่กล้ากลับเข้ามาในไทย แต่รอบนี้เราเริ่มเห็นถึงโฟลว์ที่เข้ามา อาจจะแบบใช้คำว่าต่อเนื่องยังไม่ได้ แต่ว่าก็เริ่มเห็นสัญญาณหลายๆวันต่อเนื่องกันมาแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าตอนนี้ต่างชาติเองเขาไม่ได้กลัวหรือเขามีมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือเท่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ผมเท่าที่มีข้อมูลเท่านี้มีความคิดมีหัวสมองแค่นี้ไม่ได้เยอะอะไรมากผมยังมองออกเลย นะครับทำไมนักลงทุนต่างชาติที่จัดเจนในการลงทุนประเทศไทยเขาจะมองออกว่าปัจจัยอะไรที่มันเป็นปัจจัยของจริงปัจจัยอะไรที่ควรจะมองผ่านอะไรอย่างเนี้ยนะก็คือผมเชื่อว่าเขามองออกเนี่ย
อืม จะมอง
flow เรื่อง flow เรื่องอะไรที่มันไม่ได้ดูกังวลแล้วก็การแข็งค่าของเงินบาทมันก็บ่งชี้อยู่แล้วถึงความเชื่อมั่นตรงนี้ด้วยความคาดหวังเขาไม่จำเป็นที่จะต้องให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันเคลียร์หมดมันพอมองได้ผมเองยังมองได้เลย นักลงทุนเหล่านั้นผมว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรองค์คาพยพที่จะวิเคราะห์ได้ลึกกว่านี้ผมคิดว่าเขามองออกอยู่แล้วแล้วก็เป็นการ
อืม
confirm ว่าสิ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยมันน่าจะใช่อันนี้สำคัญนะครับถ้าคุณมองเป็น scenario แล้วบอกแค่ว่าเออถ้าไม่รุนแรงก็จะดีอย่างเนี้ยมันทำให้คุณตัดสินใจได้ไหมไม่ได้ผมฟันไปเลยว่าไม่รุนแรงนะครับเพราะเพราะมีเหตุผลอย่างนี้
ยาก อืม
นะแล้วก็ทำไมถึง all time high เอ้ยบ้าเปล่าประเทศไทยไม่ได้มีศักยภาพการเติบโตอะไรมากมายไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วก็เรื่องของ fund flow ที่พร้อมที่จะเข้าใส่สินทรัพย์ต่างๆและหลายๆตลาดที่อาจจะพุ่งเข้าสู่ all time high นะเพราะ FED ขึ้นดอกเบี้ยมา ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าและกำลังจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆนี้ในขณะที่ธนาคารกลางอย่าง อี ซี บี ก็ใกล้ๆแล้วเหมือนมีสัญญาณมาเมื่อวานนี้จะเห็นว่ายิวพันธบัตรมันก็ปรับตัวลงตอบรับเพราะฉะนั้นมันจะสิ้นสุดวัฏจักรการขึ้นดอกเบี้ยนะสภาพคล่องมันกำลังมาแล้วมันจะหา story ที่จะไปครึ่งปีแรกเป็นเรื่องของ เอ ไอ ครึ่งปีหลังเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเป็นเรื่องของ commodities แล้วก็ อี เอ็ม ตามการอ่อนค่าของดอลลาร์ดอลลาร์อ่อนค่านี่มีอิทธิพลมากนะครับ นะ commodities อี
อืม
เอ็ม ไทยก็อยู่ใน emerging markets นะแล้วมี story ที่น่าจะพร้อมละแล้วก็เป็น story ที่คนจำนวนมากจะยังกังวลอยู่มี money on the sideline ก็คือเงินที่ยังอยู่ข้างสนามรออยู่เยอะเพราะฉะนั้นจะเป็นขาขึ้นที่ขึ้นได้ค่อนข้างไกลขึ้นได้ค่อนข้างยาวเพราะคนจำนวนมากจะยังหลงเหลี่ยมจะยังหลงประเด็นกังวลโน่นกังวลนี่กังวลม็อบกังวลอะไรต่ออะไรเนี่ยความจริงไม่ต้องกังวลแล้วนะครับผมมองออกแล้วนะมันจะเป็นการแตกแยกระยะยาวไม่ใช่เรื่องที่จบง่ายๆนะครับเป็นเรื่องระยะยาวคล้ายๆสหรัฐกับจีนเนี่ย
ไม่ทัน
ทะเลาะกันตลอดไปแต่ว่ามีช่วงของ
อืม
de-escalation กลับมาคุยกันเพื่อไม่ให้มันพังทั้งคู่ถูกไหม
อืม
การเมืองไทยเข้าสู่เฟสใหม่เข้าสู่ซีซั่นใหม่แล้วคือผมบอกเลยฟังดูไม่ดีนะแต่ว่าต้องพูดกันตรงๆคือแตกแยกซ้ายขวาห่างกันมากขึ้นตลอดไปจูนกันไม่ติดแล้วแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรุนแรงนะครับมันจะเป็นการต่อสู้กันอย่าง ดุเดือดนะแล้วก็เอ่อเรียกว่า แยกขาดจากกันนะแต่ว่าจะจะ ใช้เหตุผลกันได้นะไม่จำเป็นต้องรุนแรงนะครับซื้อได้
อืม
SET all time high ในปีนี้
เมื่อกี้อาจจะสัญญาณนิดๆแสดงว่าเราอาจจะมีสิทธิ์ลุ้น All-time High ได้อีกหลายๆตลาดหรือหลายๆสินทรัพย์เลยถูกไหมคะคุณณัฐะ
ใช่ครับถูกต้องครับที่ผมให้ไว้เนี่ย เอ่อที่คิดคิดไว้ตั้งแต่แรกนะเขียนเพจด้วย คืออินเดีย Nifty อ่ะไปแล้วถูกไหมครับแล้วก็ SET Index ของไทยในปีนี้นะ all time high ทองแล้วก็น้ำมัน นะน้ำมันนี่อาจจะดูคือน้ำมันหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะมัน all time high ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมแล้วก็ทอง all time high ก็คือ สองพัน กว่าผมคิดว่าอาจจะขึ้นไปได้ถึง สองพันห้าร้อย สามพัน อะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ในปีหน้าก็จะเป็นเอ่อจีนแล้วก็เวียดนามนะซึ่งมันกำแพงมันสูงหน่อย นะก็จะเป็นในปีหน้าแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมุ่งสู่ all time high ถ้ามี story ถ้ามีพื้นฐานรองรับเพราะว่าสภาพคล่องกำลังกลับมาอย่างรุนแรงด้วยหลังการหลังสุดสิ้นสุดวัฏจักรการขึ้นดอกเบี้ยของ FED ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดที่ที่ควบคุมบังคับบัญชาทิศทางของตลาดการเงินโลกนะความทรมานในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาที่มีทั้งเอ่อ tapering tighten คิว ที เอ่อดอกเบี้ยเนี่ยมันจะหายไปนะอย่างน้อยก็คือเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับ